ช่วงนี้หอมรู้สึกว่าหอมอยากสวย
อืม
หอมจะดูแลตัวเองช่วงนี้นะคะ เวลาหอมออกสื่อหรืออะไรจะเห็นว่าหอมสวยมาก
สวยมากใช่
ใช่ค่ะ หอมส่องกระจกนะคะอันนี้
ตั้งใจใช่ไหมตั้งใจ
ตั้งใจนี่คือความตั้งใจของหอมนะคะ ที่จะพัฒนาตัวเอง
อืม
แล้วก็ทุกคนจะไม่ได้เห็นมุมในโซมอีกตั้งใจอย่างนั้นเลยว่า
อืม
ฉันจะสวย ฉะนั้นหนึ่งในตัวช่วย คือด้วยความหอมเป็นคนแบบนี้แหละ พอเพื่อนอะออกผลิตภัณฑ์อะไรมาเนี่ย เพื่อนก็ความเป็นชาวบ้าน ความเป็นพ่อค้า อยากทำอันเนี้ยแกแกฉันไปโรงงานนี้มาเขามีอินนัน present นี่ present
อืมอืม
แต่ฉันใช้ฉันก็ไม่รู้เรื่องเพราะฉันเป็นคนที่ไม่ได้รู้จักสกินแคร์
อืมอืม
อ่ะก็ต้องช่วยเขาโดยการเอาของมามาลอง ตัวหอมเนี่ยนะ เรื่องสกินแคร์เนี่ยหอมเป็นคนที่ รู้รู้ลึกรู้ดีมากๆ
ใช่ชำนาญชำนาญ
เพราะว่า หอมเนี่ยหนึ่งด้วยอายุ มันใช้ตัวเดียวไม่ได้
อืม
ฉะนั้นหอมจะต้องเรียนรู้ ผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมาย แล้วสองผลิตภัณฑ์เนี่ยต้องเข้ากับหน้าหอมเพราะหอมเป็นคนแพ้ง่าย
อืม
ฉะนั้นเพื่อนหอมอ่ะเลยเอาตัวออร่าบลูมาให้ใช้
อืม
หอม test ก่อนหนึ่งเดือน test ให้หน่อยว่ามันเป็นยังไงเอ่อตัวนี้นะคะ
ค่ะ
เพื่อนอ่ะขายของไม่เป็นหอมบอกให้นั่งเล่ามา ตัวนี้มันมีดียังไงทำไมถึงทำตัวนี้ออกมา
อืม อืม
ตัวนี้เป็น double C ปกติเซรั่มถ้าเป็นวิตามินซีก็วิตามินซีเป็นไฮยาก็เป็นไฮยา แต่ตัวนี้มันเอาวิตามินซีกับ hyaluronic acid เซเว่นมารวมตัวกัน
อืม
เฮ้ย hyaluronic มันโอะฟังยาก ให้เข้าใจอย่างนี้ค่ะ หน้าเรายิ่งมีคอลลาเจน หน้าเรายิ่งดูเด็กและอิ่มฟูอุ้มน้ำต่างๆ
ถูกถูก
คอลลาเจนคือดีมาก
อืม
แต่เวลาอายุเยอะคอลลาเจนมันหายไป มันค่อยๆ หายไป ตัวไฮยาเนี่ยมันเป็นตัวกระตุ้นคอลลาเจนค่ะ
อืม
ฉะนั้นมันจะทำให้หน้าเราฟู คอลลาเจนไม่ได้ช่วยเรื่องขาวนี่หอมบอกก่อนนะ ที่หลายคนเข้าใจนะ
อืม
มันช่วยเรื่องความอิ่มฟูและความอ่อนเยาว์หน้าเราเวลาอิ่มฟูอ่ะมันจะมีความเปล่งปลั่งอยู่แล้ว
อืม
แล้วตัวนี้พอมัน mix กันสองตัวหอมรู้สึกเออวิตซีมันก็ช่วยเรื่องความใสเนาะความกระจ่าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วมาได้ไฮยาอีก แต่ วิตซีถ้าคุณเอาเซรั่มวิตซีทั่วไปลงกับพื้นปุ๊บ ถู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 วิตซีหายหมดค่ะ
อืม
มันระเหยไปตามอากาศมันหายไปง่ายมากวิตซี
อืม
สิ่งหนึ่งที่หอมชอบในตัวออร่าบลูคือเขาเอานวัตกรรม encapsulation หรือ encapsulate เนี่ยเอามาใช้ encapsulate เหมือนนึกภาพตอนเรากินยานะคะทำไมยาต้องมีห่อแคปซูลหุ้ม
อืม อืมฮึ
เพราะถ้าเรากินยาผงมันละลายตั้งแต่ตรงนี้แล้วค่ะ
อืม
เจลมันจะไปละลายข้างใน
อืมฮึ
มันก็เหมือนกัน encapsulate มันคือตัวห่อหุ้มเนี่ยแหละค่ะพอห่อหุ้ม ครีมหรือวิตามินซีมันจะลงไปใต้ชั้นผิว
ค่ะ
แล้วกระเปาะเนี่ยมันค่อยแตก พอแตกปุ๊บวิตามินซีมันอยู่ชั้นใต้ผิว มันเลยบำรุง
มันเข้าไปแล้วมันเข้าไปในผิวเราเรียบร้อยแล้วอืม
เออ แล้วหอมก็ถามว่า ขายเท่าไหร่ ขวดเนี้ย
อืม
เพราะหอมเอาตรงนะคะ หอมใช้เซรั่มขวดหนึ่งอะ เกือบหมื่น หอมใช้อันเนี้ย ถามว่าเทียบขวดหมื่นได้ไหม ไม่ได้หรอก แต่ ขายเท่าไหร่ พอเขาบอกราคามา หอมบอก ถ้าราคาเนี้ยตัวนี้โอเค
อ
ไม่ใช่ทุกคนจะมีอำนาจในการซื้อเซรั่มขวดละหมื่นไงคุณแม่
ืม อือฮึอือฮึ
ฉะนั้นเราถามตัวเองเลยว่าเลยว่าเรามีอำนาจในการซื้อเซรั่มเนี่ยขวดเท่าไหร่
อือฮึ
ถ้าตัวนี้ตกขวดไม่ถึงสองร้อยหอมบอกรีบซื้อเลยค่ะตัวนี้คุณภาพเกินสองร้อย
บ้ารู้จะขายขวดสองร้อยเหรอ
เพราะเขามีโปรโมชั่นคุณแม่เขามีการเปิดตัวเอาจริงๆตัวนี้มันอยู่ที่ราคาห้าร้อยแปดสิบซึ่งเป็นราคาตลาดกลาง
ค่ะ
ปกติเซรั่มจะขึ้นพันใช่ไหมตัวนี้อยู่ห้าร้อยแปดสิบหอมก็ว่าถูกแล้วแล้วพอเขาเปิดตัวเขาบอกขอเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ฉะนั้นช่วงโปรโมชั่นเปิดตัวจะเป็นช่วงโปรโมชั่นที่ถูกที่สุดหอมเลยอยากให้คุณซื้อของตอนเปิดตัว
ใช่ อืม อืม
ขวดละห้าร้อยแปดสิบบาทโปรโมชั่นห้าขวดปกติ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะแต่วันนี้เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแปลว่าขวดหนึ่งไม่ถึงสองร้อย
ว้าว